ครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็มาบอกกล่าวเล่าแจ้งเรื่องฟ้าฟ้าฝนฝนจังหน่อยสำหรับวันที่ สิบห้า สิบหก ที่ผ่านมา ก็ฝนตกอยู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหนักมากถึง หนักบางแห่งเฮ็ดให้น้ำท่วมฉับพลันตามท้องถนน โดยเฉพาะถนนมะลิวัลย์ก็ดี และถนน หลายสายเฮ็ดให้น้ำท่วมฉับพลันรถสัญจรไปมาลำบาก ครับสำหรับ การประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาฝนตกหนัก ถึงหนักมากบริเวณประเทศไทย ซึ่งจะมีผลกระทบตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ในช่วงวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร่องมรสุมพัดผ่านภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในขณะที่หย่อมกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน จะเฮ็ดให้มี คลื่นเข้าสู่แนวร่องมรสุมประกอบกับมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดผ่านปกคลุมทะเลอันดามัน ของประเทศไทยและอ่าวไทย สิเฮ็ดให้มีกำลังแรงขึ้นเฮ็ดให้ประเทศไทยมีฝนตกเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางรวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ ก็ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายเรื่องฝนหนักถึงหนักมาก ที่ตกสะสมอาจจะเฮ็ดให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก ในพื้นที่ลาดเชิงเขา และ ที่ลุ่มต่ำให้ระวังครับ อาจจะมีน้ำท่วมฉับพลันครับขอบคุณสำหรับเข้ามาชมนำกันครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อกำลังใจครับขอบคุณครับสวัสดีครับ